น้องคนไหนอ่านหนังสือแล้วรู้สึกเหมือนหัวจะระเบิดบ้าง ต้องกินกาแฟเป็นลังเลยเหรอ ถ้าใช่แล้วก็ พี่มีตัวช่วยมาแนะนำ ยุคนี้แล้วต้องมีติวเตอร์ AI เป็นเพื่อนคู่ใจ ติวเตอร์ AI เนี่ย เหมือนมีเพื่อนเก่งคอยช่วยตลอดเวลาเลยนะ ไม่ว่าน้องวอนจะเรียนรู้แบบไหน เร็วหรือช้า ติวเตอร์ AI ก็ปรับให้เข้ากับเราได้ แถมยังคอยบอกด้วยว่าเราทำถูกหรือผิดตรงไหน เหมือนฝันเลยใช่ไหมล่ะ แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องจริงแล้วนะ เจอเรื่องยากๆไม่เข้าใจเหรอ ติวเตอร์ AI จะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ แบบสบายได้เลย ต้องการความช่วยเหลือด่วน ติวเตอร์ AI พร้อมช่วย 24 ชั่วโมงเลย มีทั้งแบบทดสอบสนทึกบอกว่า เราเก่งขึ้นตรงไหน และยังติดตามความก้าวหน้าของเราได้อีกด้วย เหมือนมีโค้ชส่วนตัวอยู่ในมือถือเลย เพื่อนในหลายคนที่ใช้ติวเตอร์ AI บอกว่าเรียนรู้เรื่องยากๆได้ดีขึ้น แล้วก็ได้คะแนนดีขึ้นด้วย น้องก็ทำได้เหมือนกันนะ อย่ามัวแต่เรียนคนเดียวให้เหนื่อยเลย มาลองใช้ติวเตอร์ AI กัน เรียนแบบใหม่สนุกกว่าเดิมเยอะ สมัครวันนี้มีส่วนลดพิเศษด้วยนะ มาเรียนแบบฉลาดขึ้น ง่ายขึ้นและได้ผลดีขึ้นกว่าเดิมกันเถอะ สมัครเรียนในแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงครึ่งราคา สามารถใช้ฟีเจอร์ได้ครบ ทั้งการทำแบบทดสอบและการเรียนรู้แบบโต้ตอบ ติวเตอร์ AI เปลี่ยนวิธีเรียนของน้องให้ปัง เธอดีไปซะทุกอย่าง แล้วล่ะ AI